แต่ก็จะมีในผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อเซลล์บางอย่างนะคะ จนทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าภาวะการอักเสบหลอดของหลอดอาหารชนิดบาเร็ตนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่นำมาทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งหลอดอาหารได้ค่ะ ภาวะกรดไหลย้อนนะคะ เกิดจากการที่น้ำย่อยนะคะในกระเพาะอาหารเนาะไหลผ่านขึ้นมายังบริเวณหลอดอาหารเนาะขึ้นมาถึงอวัยวะข้างเคียงได้นะคะ เช่นบริเวณช่องคอหรือว่าบริเวณกล่องเสียงนะคะ ซึ่งมักจะเป็นผลมาจากการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณหลอดอาหารเนี่ยหย่อนยานลง หรืออาจจะเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่นการรับประทานอาหารรสจัด การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาค่ะ อาการของกรดไหลย้อนนะคะ ในระยะเริ่มต้นเนี่ยเมื่อมีกรดจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมายังบริเวณหลอดอาหารนะคะ จะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ แสบร้อนกลางอกได้ หรือว่ามีลักษณะของอาการเรอได้บ่อย แต่ถ้าเมื่อกรดเนี่ยไหลย้อนขึ้นมาสูงขึ้น จนถึงบริเวณกล่องเสียงหรือช่องคอ อาจทำให้เกิดลักษณะของเสียงแหบ รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ในลำคอนะคะ และอาการที่พบได้บ่อยก็คือรู้สึกเหมือนมีเสมหะอยู่ในคอ ภาวะกรดไหลย้อนนะคะ จะทำให้เกิดการอักเสบในบริเวณหลอดอาหารนะคะ เมื่อย้อนมาถึงช่องคอหรือว่ากล่องเสียงเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นมีการอักเสบเรื้อรังได้เช่นกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งนะคะ แต่ก็จะมีในผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อเซลล์บางอย่างนะคะ จนทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าภาวะการอักเสบหลอดของหลอดอาหารชนิดบาเร็ตนะคะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่นำมาทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งหลอดอาหารได้ค่ะ การรักษานะคะ เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารก่อนเนาะหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ อาหารมัน อาหารทอด หรือว่ากลุ่มอาหารที่มีคาเฟอีน เช่นชา กาแฟ หรือแม้กระทั่งช็อกโกแลต ควรรับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยให้พอดีเนาะ ไม่กินมากกินอิ่มจนเกินไป และหลังจากรับประทานอาหารในแต่ละมื้อเนี่ยควรนั่งพักยังไม่เอนตัวนอน อย่างน้อยสัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ สำหรับในเรื่องของการรักษาด้วยยานะคะ เราจะมีการรักษาด้วยยากลุ่มยาลดกรดในกระเพาะอาหารเนาะ การรักษาด้วยยาเนี่ยจะค่อยๆทำให้อาการดีขึ้นนะคะ ในระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเนาะ หลังจากนั้นจะค่อยๆปรับยาลงไปจนถึงหยุดยาได้ค่ะ หนึ่งเลยก็คือรับประทานอาหารพอดีนะคะ ในแต่ละมื้อไม่กินอิ่มหรือว่ากินจนแน่นท้องมากเกินไปเนาะ การรับประทานอาหารเนี่ยหลีกเลี่ยงในกลุ่มที่ทำให้เกิดการเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร เช่นอาหารรสจัดหรือว่าอาหารที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่ากลุ่มของน้ำอัดลม หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่รัดรูปนะคะ พยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Ramachannel ด้วยนะคะ